พวกเราสังเกตไหมหัวตะกร้อเนี่ยค่ะมันจะไม่ใช่เป็นหัวตะกร้อแบบนี้ใช่ไหมมันจะเป็นลักษณะแบบว่าแบนๆมันจะไม่ใช่เป็นรวดที่เป็นกลมๆแบบนี้นี่แหละไอหัวแบบเนี้ยมันถึงทำให้เวลาที่เราตีเมอแรงเนี่ยมันจะขึ้นฟูได้เร็วและก็ตั้งยอดแข็งอันนี้คือ perfect มาก สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะก็ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่เพจครูก้อยMerendathaiนะคะแต่งตัวนี้เต็มมากนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจนะพอดีก้อยไปเรียนรู้เรื่องของ branding มาการปรับ look มานะคะเดี๋ยวว่างๆจะมาแชร์ให้ฟังวันนี้เราเรียนเรื่องการทำคุกกี้เมอแรงที่ก้อยเนี่ยจะมาสอนวันนี้นะคะสูตรแล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเราดูข้างบนเดี๋ยวตอนนี้ดูวิธีทำแล้วก็เทคนิคเคล็ดลับต่างๆก่อนเราจะมาทำคุกกี้เมอแรงนะคะเริ่มตั้งแต่การต้มน้ำเชื่อมก่อนอยู่ในหม้อนี้นะคะก็จะมีน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำเปล่านะคะแล้วใส่ในหม้อขนาดเล็กเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยประมาณคืบหนึ่งนะแล้วจากนั้นก็ค้างบนเตาแก๊สนะคะเปิดไปที่ไฟอ่อนถึงไฟกลางนะคะจากนั้นนะคะเราก็ต้มไปสักพักเราจะใช้เวลาต้มประมาณสัก2นาทีนะคะพอมันเริ่มขึ้นฟองแบบนี้เราถึงจะใช้เทอร์โมมิเตอร์นะคะปักลงไปใครจะมีเทอร์โมมิเตอร์แบบอินฟราเรดหรือว่าแบบเลเซอร์ก็ได้นะคะแบบนั้นจะสะดวกเราจะรอนะคะให้น้ำเชื่อมของเราเนี่ยได้อุณหภูมิถึง118 องศานะคะ ก็ต้มไปถึง118 องศาแล้วนะคะทั้งหมดทั้งมวลจะใช้เวลาประมาณสัก 3-4 นาทีนะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการเปิดแก๊สจากนั้นก็ยกออกมานะคะแล้วก็รอแบบนี้ตัวมือขวาของเราเนี่ยจะสังเกตนะก็จะตีนะคะในโถนี้คือเป็นไข่ขาวเนาะจะตีไข่ขาวก่อนเลยด้วย speed เร็วสุดแรงสุดนะคะตีไข่ขาวไปประมาณสักครึ่งนาทีใช่ไหมแล้วเราถึงจะค่อยๆเนี่ยเทน้ำเชื่อมเนี่ยลงไปเราจะสังเกตนะว่าน้ำเชื่อมเนี่ยจากที่เดือดผุดๆ118แล้วใช่ไหมคะ118 องศาแล้วเนี่ยเราพักไว้ประมาณสักครึ่งนาทีตัวฟองเนี่ยมันก็จะหายไปแล้วใช่ไหมแล้วจากนั้นนะคะหลังจากที่ฟองหายไปแล้วเนี่ยแล้วตัว ชามไข่ขาวเนี่ยนะคะเราตีขึ้นฟูสักเล็กน้อยแล้วเราถึงนะคะจะเทน้ำเชื่อมลงไปแบบนี้ค่อยๆเทให้มันไหลเป็นสายเล็กๆแบบนี้นี่แล้วมือขวาก็ตีแบบต่อเนื่องนะคะทำตามวิดีโอเลยนะตีแบบต่อเนื่องนะคะด้วย speed เร็วสุดแรงสุดตีนานต่อเนื่องประมาณสัก4นาที ตีผ่านไปแล้วประมาณสัก 3-4 นาทีอะนะคะด้วยเครื่องตีตัวเล็กแบบนี้แหละแล้วเราก็จะได้ตัวเมอแรงที่สมบูรณ์แบบ perfect นะคะตั้งเป็นยอดแข็งแบบนี้เลยนะโอเคไหม ตัวสูตรนี้นะคะก็จะทำเป็น1สูตรนะแล้วก็จะบีบเมอแรงเนี่ยนะคะออกมาได้เพียงแค่1ถาดเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวไข่ขาวหรือว่าน้ำเชื่อมของเราเนี่ยมีปริมาณน้อยนิดเดียวนะคะเราไม่สามารถที่จะตีด้วยเครื่องตีตัวใหญ่ได้ใช่ไหมเพราะว่าหัวตะกร้อเนี่ยมันไม่ถึงนั่นเองนะคะถ้าใครจะตีใช้เครื่องตีตัวใหญ่เนี่ยก็ให้เบิ้ลสูตรไปเป็น2สูตรหรือ3สูตรเข้าไปนะคะแต่ว่าวันนี้เราทำแค่1สูตรเนาะเราก็ใช้โถตีเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้กับเครื่องตีตัวเล็กนะคะจะบอกว่าอันนี้แอบบอกนะคะว่าเทคนิคนี้นะน้ำเชื่อม118องศาเนี่ยนะคะเราก็ใช้เทคนิคเดียวกันกับที่ทำเมอแรงสำหรับทำมาการองใช้เทคนิคนี้เลยนะคะให้ตีเมอแรงก่อนแบบนี้ตีไข่ขาวก่อนนะต้มน้ำเชื่อมได้ถึง118แล้วก็ตีต่อนะคะแล้วก็ถึงจะเทน้ำเชื่อมเนี่ยลงไปเหมือนวิดีโอข้างต้นเนาะจากนั้นพอเราได้เมอแรงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาตักใส่ถุงบีบนะคะวันนี้ก็จะทำเป็นแฉกนะคะเป็นหัวแฉกใหญ่แบบนี้แล้วก็เป็นหัวกลมนะคะเวลาที่เราบีบออกมาเนี่ยก็จะได้แฉกสวยๆนั่นเอง นะคะเรามาดูกัน เนื่องจากว่า1สูตรอย่างที่บอกไปว่าจะได้แค่1ถาดเท่านั้น แล้วเราจะเริ่มบีบกันนะคะโดยการที่จะบีบเมอแรงลงไป4จุดแบบนี้นะคะมุมล่างซ้ายขวาแบบนี้แล้วก็เอาแผ่นเทฟลอนเนี่ยแผ่นรองอบนะมาใส่แบบนี้จะได้ยึดไว้นะคะเวลาเราบีบเนี่ยมันจะได้ไม่เคลื่อนเนาะเห็นไหมแบบนี้เลยค่ะ เราก็บีบนะคะใช้หัวบีบกลมใครที่ไม่มีหัวบีบก็แค่ตัดแค่ปลายถุงก็พอนะคะบีบให้ใหญ่ประมาณนี้เลยประมาณทัก3เซนนะคะแบบนี้เลยนะ บีบไปเลยนะคะแล้วจากนั้นเราก็บีบเล็กๆแบบนี้ตามใจชอบเลยตัวเล็กมันจะสุกก่อนตัวใหญ่นะเดี๋ยวก้อยบอกวิธีเดี๋ยวเราบีบไปก่อนนะคะแล้วจากนั้นก็จะเป็นหัวแฉกมาค่ะ นี่ค่ะบีบหัวแฉกนะคะใหญ่ๆหน่อยแบบนี้ก็เหมือนเดิมแหละประมาณสัก3เซน นะคะโอเค บีบไปเลยจนเต็มนะคะใน1สูตรนี้ได้ทั้งหมด1ถาดนะคะก็บีบใหญ่ๆไปเลยนะวิธีเข้าอบนะคะเราจะวอร์มอุณหภูมิวอร์มเตาอบก่อนนะอยู่ในอุณหภูมินะคะ100องศาเท่านั้นนะไฟบนล่างเปิดพัดลมเราจะอบนานเลย2ชั่วโมงแต่ว่านะคะผ่านไป1ชั่วโมงเนี่ยเราจะเอาตัวเล็กเนี่ยออกไปก่อนเพราะว่าตัวเล็กมันจะสุกก่อนนั่นเองนะคะเปิดตั้งเวลาไป2ชั่วโมงนะพอเสร็จแล้วนะคะผ่านไป1ชั่วโมงให้เปิดเตาอบแล้วก็เอาตัวเล็กออกแล้วก็อบต่อไปจนครบ2ชั่วโมงหรือนะคะถ้าเตาบ้านใครเนี่ยพออบผ่านไป2ชั่วโมงแล้วนะคะคุณครูแต่ว่ามันยังไม่แห้งก็อบต่อไปอีก30นาทีนะคะแล้วก็คอยมาเช็คเรื่อยๆพอเช็คแล้วเนี่ยรู้สึกว่าหน้ามันแห้งและผิวแห้งแล้วก็ปิดเตาแล้วก็เอาออกมาได้เลยนะคะจากนั้นเราก็นำมาตกแต่งแบบนี้ นะคะเป็นท็อปปิ้งนะวันนี้ก็ตกแต่งในพานาคอตต้านะคะใครที่ยังไม่ได้เรียนสูตรพานาคอตต้าดูที่ลิงก์ข้างบนนะคะดูที่ลิงก์ข้างบนแล้วก็กดเข้าไปเรียนได้เลยเนาะแล้วจากนั้นพอเราทำพานาคอตต้าเสร็จปุ๊บก็ตกแต่งก็เป็นท็อปปิ้งด้วยเมอแรงตัวนี้นั่นเองนะคะเมอแรงจะเก็บได้นานหน่อยนะเก็บข้างนอกนะคะเก็บใส่กระปุกใส่โถนะคะข้างนอกเนาะใส่กล่องแบบเนี้ยกล่องพลาสติกอะไรแบบนี้นะคะ1สูตรได้กี่ถาดคะ1สูตรสำหรับ1ถาดเมอแรงนะเราจะอบนานหน่อยนะเพราะว่าเราจะใช้อุณหภูมิที่ต่ำที่สุดเคยมีคนถามมาว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นเตาเล็กเนี่ยค่ะเตาเล็กอุณหภูมิเริ่มต้นอ่ะมันจะแค่80องศาเองนะใช่ไหมคะเราก็เปิดไปที่80องศานั่นแหละแล้วจากนั้นเราก็อบนานหน่อยอบนานๆเลยนะคือผ่านไป1ชั่วโมงถ้าเกิดว่าเป็นจุกเล็กๆนะคะบีบที่มันเป็นจุกเล็กๆนะคะ1ชั่วโมงมันถึงจะแห้งแต่ถ้าเกิดเป็นจุกใหญ่ๆเลยนะคะคือบางทีก็ทำเมอแรงนะโอ้โหอบนานยาวเลย4ชั่วโมงก็มีนะคะนี่มันจะขึ้นอยู่กับว่าเราบีบเล็กหรือใหญ่แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราบีบแบบว่ารูปทรงไหนโอเคไหมคะตะกี้ที่บอกว่าตัวเครื่องตีตัวใหญ่เนี่ยค่ะอย่างของก้อยมีเครื่องตัวนี้ใช่ไหมคะเครื่องตัวนี้นะคะไข่ขาวเนี่ยเขาจะตีได้ไข่ขาวเริ่มต้นแค่1ฟองนะซึ่งสูตรเนี้ยนะคะไข่ขาวมันน้อยมากไม่ถึงครึ่งฟองนะคะเดี๋ยวสูตรทั้งหมดเราอยู่ข้างบนนะเราอยู่ดูที่ข้างบนนะคะทีนี้นะคะตัวเนี้ยที่เป็นเครื่องตีตัวใหญ่เนื่องจากว่าไข่ขาวมันปริมาณน้อยถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องใหญ่นะคะมันไม่สามารถที่จะเข้าไปชนตัวหัวตะกร้อเนี่ยมันไม่ได้แตะตัวไข่ขาวเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เครื่องตีตัวเล็กแล้วก็โถเทคนิคทั้งหมดนี้มันมาจากคอร์สมาการองรวมกระทั่งตัวโถด้วยนะคะตัวโถนั่นน่ะซื้อที่ท็อปราคา59 บาทโถเนี่ยมันจะตวงของเหลวแล้วก็น้ำอุ่นได้ด้วยอุณหภูมิห้ามเกิน120 องศาสำหรับโถตัวนั้นนะเดินไปที่ท็อปเลยแล้วก็ถามเขาว่าแผนกเบเกอรี่แล้วก็เอามาใช้แล้วก็เทคนิคเนี่ยที่ก้อยเอามาจากคอร์สมาการองก็คือว่าเราตีเมอแรงตัวเนี้ยพอตีเสร็จปุ๊บก็ได้เมอแรงตะแกนะคะแล้วก็เอาไปผสมกับผงอัลมอนด์นะคะตัวของแห้งผสมให้เข้ากันแล้วก็บีบเป็นมาการองแต่ตัวเนี้ยมันคือเมอแรงเราตีเสร็จปุ๊บแล้วก็บีบเข้าอบ1สูตรเท่ากับ1ถาดนะคะ2สูตรอบในถาด2ชั้นได้เลยไหมคะได้นะคะแต่ว่าก็อยากจะให้สลับกันหน่อยสมมุตินะเราอบเราเข้าไปในเตาอบเนี่ย2ถาดใช่ไหมคะพอผ่านไป1ชั่วโมงเนี่ยเราสลับปุ๊บสลับขึ้นมาข้างบนมาข้างล่างนะคะแล้วก็อบต่อไปคือตัวเมอแรงนะคะเราก็ต้องคอยเช็คเนาะเอามือเนี่ยค่ะแตะถ้าเกิดว่ามันแห้งก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันยังแบบว่าแฉะๆอยู่ก็ต้องรอนะคะตีเครื่องใหญ่ใช้อย่างน้อยกี่สูตรคะอย่างน้อย2สูตรนะคะซื้อที่ท็อปขอดูหน่อยได้ไหมคะอันนี้คือโถตีเมอแรงเนาะเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะแล้วก็ตัวโถเนี้ยเขาบอกว่าใช้ในอุณหภูมินะ-2 องศาถึง120 องศาเพราะฉะนั้นตัวเมอแรงของเราเนี่ยตัวน้ำเชื่อมตะกี้นะคะมันก็เป็น118 องศา118 องศาพอได้118 องศาปุ๊บปิดแก๊สทันทียกขึ้นมารอให้ตัวฟองเนี่ยมันหายไปค่อยจะเทลงไปในชามนี้นะคะราคา 59 บาท ซื้อที่ท็อปนะคะ ทีนี้ใครที่ขี้เกียจไปซื้อนะคะ เดี๋ยวอาจจะทักไปที่น้องแอดมินก็ได้นะคะ ใครที่อยากจะได้นะคะ น้องมีสต็อกไว้เยอะมากเลยนะ เพราะว่าเอาไว้ขายกับคนที่ลงคอร์สมาการองใช่ไหมคะครูคะถ้าทำ3สูตรเนี่ยแต่อบไม่หมดเก็บได้ไหมคะ มันจะเก็บได้นาน 1 ชั่วโมงนะคะ ก็เคย test ทดลองนะสมมติเราทำ3สูตรแต่เราบีบนะคะแล้วเราก็เข้าอบทีละถาดหรือว่ามันยังมีอยู่เหลือเนี่ยให้รีบเอาพลาสติก wrap เนี่ย wrap ไว้ถ้าไม่ wrap มันจะแห้งพอแห้งแล้วก็จะไม่เป็นเมอแรงพอมันเหลืออยู่ในโถเนี่ย wrap พลาสติกไว้มันจะอยู่ได้ประมาณสัก1ชั่วโมงจากนั้นเนี่ยเราถึงจะเอามาบีบนะคะใส่ถุงบีบหัวบีบแล้วก็บีบต่อเทคนิคเนี่ยที่เราจะทำยังไงคะให้เมอแรงมันตั้งยอดแข็งแบบนี้สมบูรณ์ perfect มากนะคะอันเนี้ยคือเมอแรงที่สมบูรณ์ perfect มันจะตั้งยอดแข็งแบบนี้เลยแล้วเราเนี่ยเอาไปผสมกับของแห้งที่เราเตรียมไว้ทำมาการองเนี่ยมันก็จะได้มาการองที่ออกมาที่สมบูรณ์ไข่ขาวเนี่ยถ้าเป็นมาการองต้องเป็นไข่เก่าแต่ถ้าเกิดว่าทำเป็นเมอแรงคุกกี้เมอแรงเฉยๆเนี่ยไม่ต้องไข่เก่าก็ได้แต่ถ้าไข่เก่ายิ่งดีแต่ถ้าเกิดว่าขี้เกียจพักไข่ก็ตอกแล้วก็มาใช้ได้เลยแต่ไข่เก่ามันจะดีมากๆเยี่ยมเลยนะคะทีนี้มันจะมี2ปัจจัยที่เราเนี่ยทำให้ตัวเมอแรงเนี่ยทำไมมันขึ้นฟูยอดสวยอย่างนี้ 1 ตัวโถตีตรงนี้มันไม่ใหญ่เราไม่สามารถที่จะตีไข่ขาวปริมาณนิดเดียวเนี่ยในชามสแตนเลสหรือว่าชามแก้วหรือว่าโถตีที่มันใหญ่กว่านี้ไม่ได้เราจะทำมาการองหรือว่าทำเมอแรงเนี่ยห้ามตีในชามสแตนเลสหรือว่าโถที่มันใหญ่เพราะว่าปริมาณไข่ขาวมันนิดเดียวเพราะฉะนั้นโถนี้เหมาะสมที่สุด 1 ปัจจัยแล้วปัจจัยที่ 2 ก็คือว่าตัว เครื่องตีเนี่ยค่ะพวกเราสังเกตไหมหัวตะกร้อเนี่ยค่ะมันจะไม่ใช่เป็นหัวตะกร้อแบบนี้ใช่ไหมมันจะเป็นลักษณะแบบว่าแบนๆมันจะไม่ใช่เป็นรวดที่เป็นกลมๆแบบนี้นี่แหละไอหัวแบบเนี้ยมันถึงทำให้เราที่เราตีเมอแรงเนี่ยมันจะขึ้นฟูได้เร็วและก็ตั้งยอดแข็งอันนี้คือ perfect มากเพราะฉะนั้นมันมี2ปัจจัยเนาะแต่ใครที่มีตัวหัวแต่ก็ตัวเครื่องตีอยู่แล้วอ่ะก็ไม่ต้องซื้อใหม่นะคะแต่ใครที่แบบว่าโอเคเดี๋ยวอยากซื้อใหม่อยากเปลี่ยนพอดีก็แนะนำเลยว่าให้เป็นหัวแบบนี้ลองหาดูนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะใส่สีทำแบบนี้เวลาที่เราเนี่ยตีตัวเมอแรงออกมาได้แบบนี้ตั้งยอดแข็งแบบนี้เราก็แบ่งออกมาแล้วก็ใส่ในถ้วยจากนั้นก็หยดสีลงไปสีเนี่ยเป็นสีเจลหยดสีเจลลงไปนิดเดียวนะคะแล้วก็ตะล่อมไม่ใช่แบบว่าคนคนคนแบบนี้นะแบบค่อยๆตะล่อมนะคะตะล่อมหมายถึงว่าให้คว้านจากขอบตัวโถเนี่ยจากข้างๆลงไปตรงก้นแล้วก็พับขึ้นมาแบบนี้ค่อยๆตะล่อมตะล่อมตะล่อมไปแล้วเดี๋ยวมันจะเข้ากันเลยกลายเป็นสีที่แบบว่าเนียนดีเข้ากันเลยใช่ไหมคะแล้วจากนั้นก็ใส่ถุงบีบแล้วก็ไปบีบนำเข้าอบได้เลยทำไมอบแล้วเนื้อข้างในฝ่อเหรอคะครูบางทีนะคะของก้อยก็ฝ่อนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบกลวงไปเลยนะมันอาจจะเป็นเมอแรงตามแล้วแต่สูตรแต่ว่าสูตรอิตาเลียนเนี่ยมันก็ฝ่อนะคะถือว่าเป็นเรื่องปกติไหมก็น่าจะปกติ <laughs> นะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่ากลวงไปเลยไม่ใช่นะเนื้อข้างในเนี่ยโอเคข้างนอกกรอบใช่ไหมแห้งกรอบแต่แล้วเนี่ยพอเราผ่าปุ๊บอยู่ข้างในมันก็จะไม่ได้แบบแห้งไปเลยมันก็จะมีบ้างที่แบบมีแฉะๆนิดนึงแล้วเนื้อมันก็จะเป็นแบบว่าแบบนิ่มๆใช่ไหมคะแฉะๆนิ่มๆอันนั้นอ่ะปกติโอเคไหมคะปกติเนาะพวกเราไม่ต้องซีเรียสนะใส่น้ำเชื่อมแล้วตีต่อไปนานไหมคะครูก้อยคำถามดีมากน้องพิมพ์คำถามดีมากเพราะว่าอยู่ในนี้มันตัดวิดีโอใช่ไหมคะใส่น้ำเชื่อมแล้วตีต่อไปถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องตีตัวเล็กเนี่ยให้ตีต่อประมาณสัก 3-4 นาทีนะคะแล้วมันก็ได้เป็นยอดแบบนี้เราเช็คได้นะถ้าเกิดว่ามันยังเหลวอยู่เนี่ยแล้วก็ตีต่ออย่าลืมนะคะต้องตี speed เร็วสุดแรงสุดเท่านั้นไม่พอนะคะต้องแกว่งแขนเราด้วยเราจะใช้เป็นเครื่องตีตัวเล็กแล้วก็ใส่ใน ตัวล็อกแล้วก็ปล่อยให้มันหมุนๆแบบนี้ไม่ได้นะเราก็ต้องใช้มือเราเนี่ยแรงของแขนเราเนี่ยแกว่งเร็วๆแรงๆแล้วก็เครื่องตีนะคะเปิดไปที่ speed เร็วสุดแรงสุดโอเคมากแล้วก็เอาเนี้ยไปทำมาการองแค่นั้นจบ <laughs> อบมาการองนะคะอุณหภูมิ140องศาไฟบนล่างเปิดพัดลมอบนาน12นาทีนี่คือสูตรมาการองอยู่ในคอร์สของก้อยนะคะแล้วก็ตัวเมอแรงเนี่ยนะคะก็คือว่าอบนานไปเลย1ชั่วโมง2ชั่วโมงโอเคไหมคะครูอบเสร็จแล้วเก็บได้กี่เดือนคะคำถามดีมากนะคะแต่ว่าก้อยเนี่ยจะเก็บประมาณสักไม่เกินเดือนหนึ่งนะเราพยายามใช้ให้มันหมดคือที่จริงมันเก็บได้น่าจะมากกว่าเดือนแหละเก็บในภาชนะแล้วก็ปิดฝาให้มันแน่นมิดชิดเก็บข้างนอกตู้เย็นนะมันเก็บได้นานมากนะแต่ว่าอันเนี้ยไม่แนะนำให้ทำนะอันนี้นะก้อยก็อบมาพออบมาเสร็จแล้วแล้วก็เอามาตั้งโชว์แต่ไม่แนะนำให้ทำที่ประเทศไทยเรามันมีมด <laughs> มันมีแมลงใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ที่อิตาลีใช่ไหมมันก็อยู่ชั้นสูงด้วยมันก็ไม่ได้มีมดอันนี้ก็คือเก็บนานมากเป็นปีนะคะอันนี้นะเราอบนานเลย 3-4 ชั่วโมงไปเลยนะคะพอบีบเสร็จปุ๊บก็อบเลยนานมากเลยนะคะอบทิ้งไว้เลยอันนี้คืออบลืมไปเลยนะคะเปิดที่ไฟต่ำสุด100องศาเท่านั้นสูตรเนี่ยดูข้างบนแล้วก็จะเดี๋ยวมีลิงก์สูตรพานาคอตต้าให้ด้วยมี2ลิงก์2สูตรให้ด้วยนะเดี๋ยวก็จะเอาทิ้งแล้วนะคะอันนี้ <laughs> มันนานมากแล้วเป็นปีใช่ไหมใช้ไฟเท่าไหร่แล้วคะไฟ100องศานะคะเปิดไฟบนล่างเปิดพัดลมอบนาน1ชั่วโมงพออบนาน1ชั่วโมงผ่านไปที่เราบีบเป็นจุกเล็กๆเนี่ยค่ะเราก็เอานิ้วเนี่ยนะคะไปแตะดูไม่ร้อนนะ100องศาไม่ร้อนนะเราสามารถที่จะยื่นแขนเข้าไปได้ถ้าเกิดว่ามันยังไม่สุกเนี่ยมันก็จะติดมือเราแฉะๆแล้วก็อบนานไปเลยนานจนลืมเลยเก็บได้ข้างนอกนะคะพี่ก้อยก็แนะนำว่าไม่เกิน1เดือนแล้วกันเนาะเราพยายามใช้ให้หมดใช่ไหมคะพอหมดปุ๊บเราก็ทำใหม่ได้ใช่ไหมโอเคนั่นแหละก็เก็บใส่ในภาชนะที่ปิดฝามิดชิดเดี๋ยวมดมันจะเข้า <laughs> หากเราใส่สีขณะอบสีมันเพี้ยนนะคะครูสีมันเพี้ยนใช่ไหมคะเพี้ยนหมายถึงว่าเราจะทำเป็นสีม่วงแต่ว่าได้สีอื่นแบบนี้หรือเปล่าคะเพี้ยนอาจจะ มันไหม้ไหมมันเกรียมไหมคะหรือว่ายังไงแต่ถ้าเกิดเราทำดีๆนะถูกสูตรแบบนี้นะคะสีมันไม่เพี้ยนนะสีจะได้แบบสีตามนั้นเลยเพราะเมอแรงเนี่ยมันเป็นสีขาวล้วนใช่ไหมเวลาที่เราเอาสีอื่นมาใส่พอใส่เป็นสีชมพูสีฟ้าสีส้มอะไรแบบนี้มันก็ออกเป็นสีไปเลยนะที่มันสีเพี้ยนมันอาจจะเป็นทำในขั้นตอนที่ผิดพลาดหรือเปล่าหรือว่ามันเกรียมหรือเปล่าลองดูอย่างนี้เดี๋ยวพวกเราลองดูลองทำสูตรตรงนี้นะคะลองดูนะไข่ขาวที่นำมาตีอิตาเลียนเมอแรงเนี่ยค่ะใช้ไข่ขาวแบบขวดที่ตามห้างทั่วไปได้ไหมคะถ้าเกิดว่าเป็นไข่ขาวนะเราจะสังเกตเวลาที่เราไปห้างใช่ไหมคะมันจะมีเป็นไข่ขาวที่เขาแยกมาไว้แล้วนะอันนั้นเอามาทำบัตเตอร์ครีมได้ไม่มีปัญหาใดๆแต่เอามาทำเมอแรงไม่ได้นะคะลองมาแล้วไม่ได้นะคะมันไม่โอเคนะคะไข่ขาวที่จะทำเมอแรงที่มัน perfect ตรงเนี้ยถ้ามันเป็นไข่เก่าเหมือนมาการองได้มันจะเป๊ะมากไข่เก่าหมายความว่าเราเอาไข่ซื้อมาเนี่ยเย็นๆมาเลยจากเซเว่นเนี่ยซื้อมาปุ๊บตอกแยกเอาไข่แดงเก็บไว้ทิ้งเปลือกไปแล้วก็ไข่ขาวตัวเนี้ยแล้วเราก็เอาพลาสติกเนี่ย wrap เจาะรูให้น้ำเนี่ยมันระเหยความชื้นมันระเหยออกไปทิ้งไว้อย่างน้อย3วันถ้าเกิดจะทำมาการองนะตีไปเลย4วันมันจะ perfect มากมาการองต้องไข่เก่านะคะทีนี้นะถ้าเกิดว่าเป็นเมอแรงเนี่ยเราทิ้งไว้อย่างน้อย2วันก็ให้2วันพอนะคะทิ้งไว้เป็นไข่ขาวเนี่ย2วันจากนั้นเนี่ยก็เอาไข่เก่าตรงนั้นนั่นแหละเขาเรียกว่าไข่เก่าที่เราตอกแยกไว้ด้วยมือของเราเองก็เอานั้นนะคะมาทำเป็นเมอแรงแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นไข่ขาวที่เขาแยกไว้ที่ตามซูเปอร์แบบนั้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องลอง test แต่ก็ test แล้วว่ามันไม่ work นะคะแต่เอามาทำเป็นบัตเตอร์ครีมได้ไม่มีปัญหานะคะสำหรับบัตเตอร์ครีมโอเคไหมคะครูคะสอบถามเรื่องมาการองหน่อยค่ะไส้จะเหลวมากๆค่ะทำให้เปลือกนิ่มพอส่งลูกค้าแล้วไม่น่าทานเลยทำไมมันชื้นเหรอคะเพราะว่าไส้มาการองนะเราไม่ใช่ว่าเอาไส้ทุกอย่างมาใส่ได้นะคะไม่ใช่นะคะโดยเฉพาะแยมเนี่ยเราจะเอาทำมาการองบีบแยมใส่เอาแยมใส่เป็นไส้ไม่ได้นะคะผ่านไป1ชั่วโมงมันชื้นมากเลยแยมมันเป็นผลไม้และมีความชื้นมีน้ำไส้ที่เราจะมาทำมาการองได้เนี่ยอันนี้คำถามดีมากคีแพงมากเลยก้อยเล่าให้ฟังมันต้องเป็น white chocolate ganache dark chocolate ganache แล้วก็ครีมบัตเตอร์ครีมแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะได้เป็นรสชาติเปรี้ยวๆผลไม้ล่ะคะมันก็มีอีกหนึ่งเป็นสูตรของมันอะเราทำเป็น base เนี่ยเป็น white choc ใช่ไหมมีวิปปิ้งครีมแล้วก็มีตัวผลไม้เนี่ยใช่ไหมคะเป็นสูตรของมันเราจะไม่สามารถเอาแยมที่ซื้อมาเนี่ยบีบเป็นไส้มาการองได้เลยมันจะมีอีกหนึ่งวิธีนั่นก็คือใส่ได้แต่ใส่ได้เป็นสมมุตินะคะเรามีมาการองกลมๆใช่ไหมเสร็จแล้วนะคะเราก็บีบครีมเนี่ยหรือว่าเป็นช็อกโกแลตเนี่ยรอบตรงนี้รอบตรงฝามาการองแล้วมันจะมีเหลือช่องว่างตรงนี้รูเล็กๆใช่ไหมแล้วก็บีบไส้แยมตรงนั้นอะเข้าไปได้แค่นั้นได้ไม่มีปัญหาแต่เมื่อไหร่ที่บีบไส้แยมทั้งหมดเป็น ไส้มาการองเลยไม่ได้นะคะ 2-3 ชั่วโมงชื้นเลยไม่ได้นะ วิธีแก้คือทำแบบนี้นะแล้วก็วิธีที่ 2 ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะทำตามสูตร ถ้าเกิดว่าอยู่ในคอร์สมันจะมีสูตรที่มันเป็นไส้รสชาติเปรี้ยวใช่ไหมคะรสชาติผลไม้อะไรแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะมีเป็นสูตรของมัน แต่ว่าไม่สามารถที่จะใช้แยมได้ ทีนี้น่ะวิธีแก้ค่ะมันจะมีเพจมาการองนะมันจะเป็นคล้ายๆแยมเป็นกระปุก แต่ว่ามันจะแพงหน่อยนะแพงหน่อยนะคะเราก็ซื้อมันจะเป็นคล้ายๆแยมนั่นแหละแต่ว่ามันจะเขียนชัดเจนอะว่าอันเนี้ยใช้สำหรับทำไส้มาการอง เราเอาตัวนั้นอะมาผสมกับบัตเตอร์ครีมคนๆๆๆแล้วก็บีบมันก็ได้รสชาติที่เปรี้ยวหอมบัตเตอร์ครีมแล้วก็เปรี้ยวเป็นผลไม้หิวมาก ลองทำเค้กแล้วเนื้อฝืดคอเวลากลืนค่ะแก้ยังไงคะครูก้อยถ้าเกิดว่าเป็นเค้กมันฝืดคอใช่ไหมคะมันก็อาจจะเป็นสูตรใช่ไหมคะมันก็มีหลากหลายสูตรนะสูตรที่มันอย่างเป็น sponge cake ที่เขาตีรวมกันกับไข่ขาวไข่แดงแบบนี้ค่ะแล้วก็ใส่แป้งรวมกันสูตรไหนที่นะคะเราสังเกตเลยนะที่มันฝืดคอก็คือว่าเป็นสูตรที่มันผสมรวมกันทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้รองน้ำใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่ามันจะแก้โดยวิธีการรองน้ำนะเราจะแยกเมอแรงนะคะตีไข่แดงไข่ขาวตีเป็นเมอแรงขึ้นมาก่อนเมอแรงเหมือนตะเกียนะคะแต่ว่าเป็นแค่ไข่ขาวกับน้ำตาลทรายจากนั้นเนี่ยก็ได้เมอแรงเนื้อฟูๆตรงนี้นะคะมาผสมกับตัวไข่แดงกับตัวของเหลวตรงนี้ผสมรวมกันตะล่อมตะล่อมตรงเนี้ยนะคะก็จะเป็นเทคนิคของชิฟฟ่อนแต่ว่า sponge cake ก็สอนแบบนี้แหละก็คือตีเมอแรงขึ้นมาก่อนแล้วค่อยมาผสมกันจากนั้นเวลาที่เรา อบเนี่ยรองน้ำซะหน่อยพอรองน้ำปุ๊บมันก็ได้เนื้อที่แบบว่าเอ้ยนุ่มจังเลยนะคะนุ่มลิ้นแต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อที่มันฝืดคอมันก็จะเราอาจจะเป็นสูตรที่มันตีทุกอย่างรวมกันอะไรแบบนี้ใช่ไหมลองดูนะคะลองดูนะครูคะแยกไข่ขาวออกมาแล้วแล้วต้องแช่ตู้เย็นไหมคะอุ้ยคำถามยอดเยี่ยมมากไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะพอเราเนี่ยแยกไข่แดงไข่ขาวเสร็จแล้วเราก็เก็บไข่แดงไว้เจียวแล้วก็ตัวไข่ขาวเนี่ยแรปเสร็จแล้วเจาะรูเจาะรูเจาะเจาะหลายๆรูเลยนะแต่ว่าไม่ต้องรูใหญ่นะคะเสร็จแล้วเนี่ยวางข้างนอกอุณหภูมิห้องวางหลังตู้เย็นเนี่ยไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะถ้าเกิดใส่ตู้เย็นมันก็จะกลายมาเป็นไข่สดใช่ไหมเราต้องการให้ไข่เนี่ยมันเป็นไข่เก่านะคะเราแยกออกไว้เพื่อต้องการให้น้ำในไข่เนี่ยมันระเหยออกไปความชื้นเนี่ยมันระเหยออกไปมันก็จะกลายเป็นไข่เก่า <laughs> อันนี้เราไม่เคยรู้กันเลยนะตัวก้อยเองก็ไม่เคยรู้นะคะแต่ว่ามันเป็นทฤษฎีของที่เป็นสูตรต้นตำรับเนี่ยที่เขาสอนทำมาการองนะคะมันเป็นทฤษฎีแบบนี้ก็คือว่าแยกไข่ขาวทิ้งไว้ข้างนอกเพื่อให้ความชื้นมันระเหยจากนั้นถึงเอาไข่ขาวตรงนั้นมาทำมาการองได้ถ้าใครไม่รู้ตรงนี้นะก็ทำมาการองไม่สำเร็จนะคะมาการองต้องไข่เก่าเท่านั้น4วันจะดีเยี่ยมมากโอเคไหมมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวสูตรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยสูตรของเมอแรงนะคะเราก็จะดูข้างบนแล้วก็สูตรของพานาคอตต้าสูตรอิตาเลียนเนี่ยดูลิงก์ข้างบนกดเข้าไปลิงก์ข้างบนเรานะคะก็จะมีเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามจนจบน่ารักกันมากๆนะคะใครที่เป็นแฟนเพจครูก้อย Merendathai เนี่ยรอติดตามเลยนะคะจะได้เทคนิคดีๆกลับบ้านไปแล้วก็สูตรทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอาไปสอนต่อเอาไปทำต่อเอาไปทำขายนะคะเอาไปต่อยอดเอาไปแบ่งปันทำไงก็ได้ให้มันเกิดประโยชน์ก็จะดีใจและมีความสุขมากๆที่ทำให้พวกเราเนี่ยนะคะเกิดประโยชน์ในสิ่งที่ก้อยออกมาแบ่งปันแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้ว